อ่าจดเป็นลูกไอ้หยังก็เป็นบุตรบอก อิหยังข้อยบ่ฮู้จักเกี่ยวกับอิหยังไทยๆข้อยบ่ฮู้พี่น้องเพราะว่า มีแต่ว่าผู้ใดฮู้ก็บอกข้อยมาว่าให้รับรองบุตรเออรับรองเป็นบุตรนะ เออ เขาก็บ่ฮู้คือกัน อันนี้คือกรณีสมมุติว่าอันนี้กรณี กรณีสมมุติว่าบ่าวเพชรเรามีที่ดินมีเรือนมีซานมีรถมีราง ถ้าเกิดว่าบ่าวเพชรเป็นหยังไปอันนี้ขอเคยเห็น เขาเจ้าคอมเมนต์มา น้องมนต้องให้บ่าวเพชรนะ ไปให้บ่าวเพชรนะจด รับรองบุตรว่าซั่น บอกพี่น้องอันนี้ข้อยก็บ่ฮู้นำเด้ออันนี้เด้อข้อยบ่ฮู้นำอันนี้ เพราะว่าตอนนี้สิจดหรือบ่จดเป็นหยังบ่าวเพชรเราก็มีหยังมีแต่หำพี่น้องมีแต่เส้นมวยล่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ เขาเลยบ่ได้ซีเรียสเนาะ เอออันนี้เขาใช้สิทธิ์คนไทย บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าลูกข่อยบ่แม่นไทยแท้ว่าซั่นซะเขาก็เลยงงนะพี่น้อง ตอบข่อยแหน่เด้อผู้ใดฮู้หยังก็ตอบข่อยแหน่น้องมะนาวแม่นไทยแท้อยู่บ่หรือบ่แม่น บอกข่อยแหน่บางเทื่อข่อยเป็นคนลาวข่อยก็จบแค่ปสองก็บ่มีความรู้หยังข่อย ข่อยเว้าหยังไปข่อยก็ย้านผิดบ้านผิดเมืองเพิ่น เขาแฮ่งยัดเยียดความผิดใส่ข่อยอยู่ขนาดข่อยอยู่เมืองไทยข่อยฮักประเทศไทยข่อยฮักคนไทยเขาก็ยังหาว่าข่อยตอแหลอยู่ เออข่อยฮักได้ ข่อยบูชาเงินได้ เงินไทยเป็นอะไรที่ข่อยบูชาได้พี่น้องข่อยบอกไว้เลย เออ ห้าบาทสิบบาท เงินไทยเป็นอะไรที่ข่อยบูชาได้พี่น้องข่อยบอกไว้เลย เออ ห้าบาทสิบบาทบ่ว่าตั้งแต่บาทหนึ่งขึ้นไป เออเงินนะเขาเป็นเป็นอะไรที่ทำให้เรามีอยากมีกินมีใช้ทุกคนต้องการเงิน ข่อยบ่ได้เคยไปย่ำยีเงินไทยบ่เคยไปหาเว้าให้ประเทศไทยเสื่อมเสียได้ข่อยสิบอกให้ เออ ใจถามว่าคือข่อยว่าเนี่ย อันนี้ข่อยอยู่นำลูกอยู่นำลูกซื่อ คือข่อยว่าเนี่ย อันนี้ข่อยอยู่นำลูกอยู่นำลูกซื่อแต่ใจจริงน่ะข่อยเว้าไปถ้าข่อยบ่มีลูก ถ้าใครสิทำมาหากินอันนี้ข่อยก็ต้องมาทำมาหากินอยู่ประเทศไทยคือเก่าประเทศไทยก็คืออู่ข้าวอู่น้ำของของคนลาวคนต่างด้าวเนาะ หลายๆประเทศที่เขาว่ามารวมกันเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ค่าแรงมื้อละสามร้อยสี่ร้อยก็ยังไคกว่าบ้านเฮาค่าแรงมื้อละร้อยแบบนี้ เออมันก็ได้เท่าโตว่าซั่นซะ ตกเดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นแล้ว เออถ้าเป็นบ้านเฮาถ้าเงินเดือนหมื่นบาทอยู่บ้านเฮาอยู่ลาวบ่มีไผมาเฮ็ดประเทศไทยดอกก็สิบอกไว้ให้เด้อนอกจากคนที่เขาเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวอืม มีวันรวย สิบอกไว้ให้ ได้กินไปวันๆแม่นแรกคนแรงงานก็ได้กินไปวันๆบางคนคนลาวเขาเป็นหยังคืออยากมาทำงานเมืองไทย มาทำงานเมืองไทยส่งเงินให้พ่อให้แม่เพื่อหนึ่งเขาก็อยากได้เฮือนได้ซาน บางคนเขาคือเก็บเงินหมื่นบาท เงินเดือนหมื่นบาทก็คือหนึ่งหมื่นบาทเต็ม ก็คือบ่ใช้สักบาท โอนเมือบ้านปุ๊บก็พ่อแม่ก็ซื้อหินซื้อทรายซื้ออิฐซื้อปูน อ่ะ เดือนนี้ได้เสาเด้อ เดือนหน้าได้กระเบื้อง เดือนฮือได้หินได้ทราย เออ คนลาวนะ เพราะเขาสิได้บ้าน มันเป็นอันนั้นเด้อพี่น้อง อืม นอกจากซุมที่เขาเฮ็ดสีเทาที่ว่าเขารวยๆนั่น เออ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ แต่น้อยจนใหญ่ว่าซั่นซะ อยู่ประเทศไทยจนเฒ่า บ่แม่นว่าใหญ่ ย้อนหยัง หนึ่ง เกิดความผูกพัน พอเฮามาอยู่แล้วมันอุดมสมบูรณ์ แนวกินแนวอยาก เออ เงินนำเงินสองร้อย สามร้อย มันก็มันก็มีค่ากว่าบ้านเฮาว่าซั่นซะ เฮาบ่ได้ว่าว่าเฮาดูถูกบ้านเฮา แต่เฮาเว้าความเป็นจริงอันนี้หั่น เออ ข้อยก็เลยเป็นหยังข้อยคือบ่เอาลูกข้อยกลับเมือบ้าน อยู่ประเทศไทย ก็คือน้องมะนาวเป็นคนไทย เอาคนสิว่าลูกเจ้าบ่แม่นคนไทยนะ ข้อยอยากถามมันว่ามันฮู้มาแต่ไสนะพี่น้อง มันฮู้มาแต่ไสว่าลูกข้อยบ่แม่นคนไทย ข้อยนี่คนลาว เออ สแตมป์ออกสแตมป์เข้าอยู่ใน ข้อยนี่คนลาวพี่น้อง ใจเด้อ แต่บัตรประชาชนข้อยก็มีแค่สิบโตหรือเก้าโตแล้วข้อยบ่ฮู้ <coughs> ข้อยยังบ่ฮู้อีก ขนาดของข้อยเอง อืม ข้อยบ่ได้ไปสังเกตบ่ได้อันนั้นปานนั้น บ่ได้เหื่อแตกเนาะ
ก่อนดิ อืม เห็นนะ